ประหยัดจากรถใหม่ถึง ห้าแสน ท็อปสุด จี ที Premium ค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับฝนและรถ SUV นะคะ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะนะคะ แล้วก็คุณภาพนะคะ เราจะไม่บอกว่ารถของเราสวยแบบไหนนะคะ แต่เราจะบอกว่ารถของเราได้คุณภาพยังไงนะคะ คันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ จี ที Premium นะคะ โฟร์ Wheel ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น เอ็ม วาย สองพันสิบเจ็ด ค่ะ จดทะเบียนปี ยี่สิบ ค่ะ ลูกค้าคนเดิมนะคะ ออกห้างมาปี สองพันสิบแปด ค่ะ ตอนนี้นะคะใช้มาเพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ ยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์อีก หกหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ คันนี้นะคะมี book service ให้ครบนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไป service ที่ศูนย์มิตซูต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสเปคแล้วก็ออปชันกันนะคะสำหรับ Mitsubishi Pajero Premium Sport นะคะ จี ที Premium โฟร์ Wheel นะคะ จะเป็นตัวปรับปรุงใหม่นะคะของปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ที่จะให้ชุดแต่งใต้กันชนหน้ามานะคะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังเป็นมาตรฐานค่ะ เพิ่มออปชันและอุปกรณ์ให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวฝนจะมาแนะนำว่าเพิ่มอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้เรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ กันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถค่ะ กระจังหน้าค่ะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ สลับสีเงินค่ะ พร้อมด้วยโลโก้มิตซูนะคะ ตัวของไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้านะคะ แบบโปรเจคเตอร์ค่ะ ลายของกันชนหน้านะคะ มาด้วยโครเมียมค่ะ ตัวนี้นะคะมีเซ็นเซอร์หน้านะคะ ก็คือจะมีกล้องจับรอบทิศทางให้นะคะ พร้อมด้วยไฟสปอตไลท์คู่หน้าค่ะ และแผงกันชนที่ใต้กันชนที่เป็นส่วนเพิ่มนะคะ สีเงินค่ะ ของออปชันและอุปกรณ์ที่เพิ่มใหม่นะคะ ก็คือระบบน้ำฉีดล้างไฟหน้าค่ะ ระบบล็อกความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัตินะคะ สามารถล็อกความเร็วได้ตั้งแต่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ระบบล็อกเฟืองท้ายค่ะ มาด้วยกล้องรอบทิศทางนะคะ พร้อมเส้นแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของรถค่ะ มาด้วยล้อแม็กนะคะ สีทูโทนค่ะ ด้วยขอบ สิบแปด นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ ตัวนี้เป็นยางเดิมจากศูนย์มานะคะ เป็นยาง Bridgestone ค่ะ ส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวค่ะ ส่วนด้านบนหลังคานะคะ มาด้วยแหลกหลังคานะคะ สีเงินค่ะ มือเปิดนะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ ส่วนของกาบประตูนะคะ เป็นชุดแต่งนะคะ สีดำค่ะ พร้อมด้วยคิ้วล้อนะคะ มาด้วยชุดแต่งบันไดข้างค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ พร้อมด้วยสปอยเลอร์นะคะ สีเข้าสีขาวมุกค่ะ เข้ากับตัวรถนะคะ ตัวมือเปิดฝาท้ายนะคะ เป็นคิ้วแบบโครเมียมค่ะ กันชนท้ายสีเดียวกับตัวรถค่ะ และมาด้วยแผงใต้กันชนหลังนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวแผงท้ายตกแต่งด้วยโครเมียมและสีเงินนะคะ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์หลังนะคะ ทั้งหมดนะคะ หก จุดค่ะ เดี๋ยวฝนพาเปิดชมฝาท้ายให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้นะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนค่ะ มาชมกันเลยค่ะ มองจากด้านหลังนะคะไปถึง ด้านหน้านะคะ ตัวเบาะหลังนะคะ สามารถพับได้นะคะ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ เบาะแถวที่สองนะคะ พับได้ หกสิบสี่สิบ ค่ะ พร้อมด้วยนะคะ แอร์หลังสามตอนค่ะ Full Option สุดๆนะคะ ด้วยจอมอนิเตอร์ตรง ห้องโดยสารตอนกลางค่ะ สำหรับกุญแจนะคะ เป็นแบบรีโมทค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นระบบ keyless นะคะ เรามาชมด้านในกันเลยค่ะ ด้านในนะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ คู่หน้าเบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าค่ะ สำหรับตัวท็อปค่ะ สำหรับออปชันที่เพิ่มมาอีกตัวสำหรับเจ้า จี ที Premium นะคะ ก็จะเป็นระบบ Central Lock นะคะ ที่มาพร้อมปุ่มล็อกและปลดล็อกบริเวณแผงประตูด้านคนขับค่ะ มาด้วยนะคะ ระบบเบรกฉุกเฉินนะคะ ระบบความปลอดภัยสูงสุดด้วยถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่งนะคะ พร้อมม่านถุงลมนิรภัยด้านข้างสำหรับผู้โดยสารแถวที่สามค่ะ สำหรับผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ สำหรับผู้โดยสารแถวที่สองนะคะ จะมีที่พักแขนให้นะคะ พร้อมด้วยนะคะ จุดยึดเบาะเด็กนะคะ ไอโซฟิกให้สองตำแหน่งค่ะ พวงมาลัยนะคะเป็นแบบหุ้มหนังแบบสี่ก้านนะคะ ด้านขวานะคะ เป็นระบบ Cruise Control ค่ะ แล้วก็มี Paddle Shift ให้นะคะ ด้านซ้ายนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ใช้ควบคุมเครื่องเล่นนะคะ ส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอความบันเทิงนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ค่ะ มีระบบนำทาง Navigator ให้นะคะ กล้องมองภาพพร้อมเส้นกะระยะค่ะ แอร์เป็นแบบดิจิตอลค่ะ หัวเกียร์หุ้มหนังค่ะ เกียร์ออโต้ แปด สปีดค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวปรับเปลี่ยน โฟร์ wheel Drive ค่ะ ที่วางแก้วสองตำแหน่งค่ะ ด้านหน้านะคะ ที่บังแดดสองตำแหน่งพร้อมด้วยกระจกตกแต่งค่ะ มีไฟให้ด้วยค่ะ ตัวใส่แว่นตานะคะ ไฟส่องสว่างแผนที่ค่ะ ด้านเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะคะ ไมเวกนะคะ อลูมิเนียมอัลลอยค่ะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ซีซี ค่ะ มาด้วยกำลังแรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าค่ะ แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะคะ ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดค่ะ พร้อม sport mode นะคะ พร้อมระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ Paddle Shift ค่ะ ทำงานควบคู่กับระบบตัดกำลังไปยังเพลาขับ โดยอัตโนมัติเมื่อเหยียบเบรกนะคะ และระบบ G Sensor ค่ะ หลังจากที่ฝนพาชมรถรอบคันแล้วนะคะ เรามาดูว่ารถคันนี้คุ้มค่ายังไงบ้างค่ะ คุ้มค่าที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะออกห้างมา หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ คุ้มเรื่องดอกเบี้ยค่ะ รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้เลยค่ะ คุ้มที่สามนะคะ รถนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ ยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะคะ อีก หกหมื่นห้าพัน กิโลค่ะ แถมได้ตัวท็อปสุดนะคะ จี ที Premium Sport ค่ะ สำหรับเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพียงโทรมาปรึกษาเรานะคะ ว่าเครดิตและเอกสารของลูกค้าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ของเรานะคะเริ่มต้นที่ดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้ไม่ต้องใช้ผู้ค้ำได้เลยค่ะ ผ่อนนานได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดก็เป็นเงื่อนไขเดียวกันค่ะ รถของเรานะคะผ่านการตรวจสอบโครงสร้างตัวถังนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำค่ะ เรามีใบเซอร์ให้ลูกค้าตรวจสอบนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ต้องการชมรถจริงนะคะ สามารถโทรผ่านวิดีโอคอลนะคะ เดี๋ยวฝนจะพามาชมรถรอบๆคันค่ะ เบอร์โทรของฝนและทีมงานนะคะ จะฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถโทรปรึกษาได้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้ฝนต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วคลิปหน้าจะพามาชมรถดีๆอีกค่ะ ขอบคุณค่ะ